สวัสดีและก็ต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องรถไถมือสองคลิปนี้ครับผมช่างวัดครับร้านโชคธนันชัยแท็กเตอร์นะครับบ้านเรายุงตำบลโคกล่ามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นคลิปของ วันพฤหัสบดีที่ 7 เดือนสิงหาคม 2568 วันนี้ครับผมมีรถแท็กเตอร์นะครับนำมาจัดโปรลดราคานะฮะให้กับ FC และก็ผู้ติดตามได้ชมกันเป็นรุ่นนะฮะยันมา EF 393T ซึ่งรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งนะฮะในคลิปต่อไปนะครับสำหรับนะฮะก่อนที่ท่านจะเข้าไปชมในคลิปนะครับก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ช่างวัดจัดให้รถไถมือ2ของดีเมืองร้อยเอ็ดครับ เรามาเริ่มนะฮะเริ่มต้นคันแรกไม่ใช่เริ่มต้นดูนะแบบแรกๆกันก่อนนะก็เป็นตัวยันมาตัว39ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 2556 นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ว่า รถปีเก่านะครับตัวนี้รถปี 56 นะครับนี่ สวยๆนะครับเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับยางดี4เส้นครับยางหน้าก็อยู่ที่ประมาณ 75-80% นะครับสำหรับยางหน้าสีกระทะล้อสวยๆครับเป็นสีขาวนะเอกลักษณ์เฉพาะตัวของยันมานะครับสีตัวรถด้านบนนะครับเป็นสีเดิมทั้งหมดนะครับพวกนี้คือสีเดิมทั้งหมด นะครับแบบนี้สีเดิมทั้งหมดเลย นะฮะสติกเกอร์นะฮะอยู่ครบนะชัดเจน แล้วก็ในส่วนของตัวมีดตัวคานใบมีดด้านบนนะตัวนี้ผมเก็บสีให้แล้วก็เก็บรายละเอียดให้นะครับเปลี่ยนซีลเรียบร้อยนะฮะ ใบดันนะฮะยกค้างไว้เลยนะไม่มีหล่นแน่นอนนะครับสำหรับใบดันด้านหน้านะฮะ ตัวนี้แล้วก็มาที่ ชั่วโมงการทำงานของเขาอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้ชั่วโมงอยู่ที่ 2,162 ชั่วโมง ไม่เห็นละเห็นไหมครับเดี๋ยวนะ2162นะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องดีเกียร์ดีเลยคำนี้นะฮะเครื่องยังไม่เคยแกะนะครับคลัตช์ยังไม่เคยตัดครับยางหลังก็ตัวนี้ผมให้ อยู่ที่ประมาณ เอา 80% เป็น 80 ทั้งหน้าหลังครับกระทะล้อหลังก็เป็นสีขาวเอกลักษณ์ของตัวยันมานะครับหางตัวนี้เป็นหางยันมาโดยตรงเลยนะครับใบ22นะช่วง 10นะครับเป็นโคก6นะเป็นผาน6ตัวนี้ชอบเป็นผาน6หรือผาน5บอกมาได้ครับ นะแต่ว่าเอาไปลองใช้ดูก่อนนะผมว่าโอเคอยู่นะยันมาแรงเหลือๆเลย39แรงคันนี้ ช่วงท้ายสวยๆครับก็มีเก็บสีบ้างในบางจุดนะครับสำหรับตัวช่วงท้ายของตัวรถนะครับ ไฟส่องสว่างต่างๆอยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวไฟท้ายหรือว่าไฟส่องนะการทำงานด้านหลัง คันนี้อยู่ครบ ยางหลังด้านนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 80% เหมือนกันนะครับ สีกระทะสีขาวเอกลักษณ์ของตัวรถนะครับ ยางนะยางก็อยู่ที่ประมาณ 80 เหมือนกันตัวนี้ผมแถมฟรีนะครับเป็นท่อเลส304นะครับตัวนี้เป็น3นิ้ว เอามาเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับรถสวยนะครับไม่ต้องห่วงนะพร้อมใช้งานแน่นอนส่งฟรี300 กิโลเมตรนะครับตัวนี้ผมตั้งราคาอยู่ที่ 255,000 บาท 255,000 บาทครับฟังไม่ผิดแน่นอนนะ ราคานี้ผมส่งฟรีครับ300 กิโลเมตรนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์นะครับเป็น ตัวยันมานะครับก็เป็นแบรนด์หลักๆนะครับคูโบต้ากับยันมาในตลาดไทยนี้กำลังตีสูสีคู่ขี้กันมาเลยนะครับ ถ้าเรื่องเร็วแรงประหยัดน้ำมันก็ต้องยกให้ตัวยันมานะครับอึดถึกทนนะฮะอึดถึกทนช้าๆเนิบๆก็ต้องยกให้คูโบต้าอันนี้อยู่ที่ลูกค้าจะชอบนะฮะจะชอบเป็นรุ่นไหนนะครับแต่สำหรับผมนะครับ ได้ทุกรุ่นนะฮะขอให้ราคาได้นะครับสภาพได้ ก็นี่ฮะก็เอามารีวิวให้ชมครับสำหรับยันมาตัว39คันนี้นะครับสำหรับท่านที่ ชื่นชอบนะครับในรถรุ่นค่ายสีแดงนะฮะสำหรับตัวยันมา EF39 เป็นรถ3สูบนะครับ Direct Injection 8 เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะ 255,000 บาทราคานี้ให้เร็วเลยครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะ สตาร์ทติดง่ายไหมช่างวัดเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ เนี่ยนะฮะนี่คือความเงียบของตัวรถเลยนะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือเสียงเขาจะเงียบมาก เสียงเงียบมากแล้วก็เวลาทำงานจะไม่หนวกหูนะครับสำหรับคูโบต้านะไม่ใช่ <laughs> สำหรับยันมานะครับผมเองก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะครับที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้ก็เป็นยันมา39ปี56เหมือนกันก็ผ่านมาเนิ่นนานแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ซ่อมนะส่วนมากก็เปลี่ยนเฉพาะซีลล้อหน้าแค่นั้นนะครับโอเคนะครับ 255,000 บาทครับกับยันมา EF 393คันนี้นะครับท่านที่สนใจครับ0624617623ครับหรือจะเป็นเบอร์นะฮะ082 129 5132ชอบตัวไหนโทรมาหาผมครับชอบราคาไหนใส่ราคามานะฮะถ้าท่านชื่นชอบผมช่างวัชจัดให้ทุกกรณีสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ